รถถัง T แปดสิบสี่ Oplot-T เป็นรถถังหลักที่ทันสมัยและทรงพลังที่สุดของกองทัพยูเครน พัฒนามาจากกลุ่ม T แปดสิบ โดยมีการติดตั้งเทคโนโลยีขั้นสูงทั้งระบบอาวุธ ระบบเกราะและระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำให้มีสมรรถนะสูงในสนามรบปืนหลักของ T แปดสิบสี่ Oplot-T ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร เป็นปืนลำกล้องเรียบที่สามารถยิงกระสุนได้หลายประเภท เช่นกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิด และกระสุนพิเศษระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติช่วยเพิ่มความแม่นยำในการยิงแม้ขณะเคลื่อนที่ ระบบตรวจจับเป้าหมายแบบดิจิทัลใช้กล้องอินฟราเรดและเรดาร์ทำให้สามารถปฏิบัติการกลางคืนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกราะของรถถังรุ่นนี้มีความแข็งแกร่งด้วยเกราะคอมโพสิตหลายชั้นและระบบป้องกันภัยแบบ Active Protection System ที่ช่วยสกัดกั้นขีปนาวุธและกระสุนที่ยิงเข้ามาโจมตี ทำให้มีความทนทานสูงต่อการโจมตีจากอาวุธร้ายแรง ระบบกันสะเทือนและเครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงช่วยให้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงผ่านภูมิประเทศหลากหลายได้อย่างคล่องตัว รวมถึงพื้นที่ขรุขระภูเขาและพื้นที่ลุ่มน้ำโคลน รถถัง T แปดสิบสี่ Oplot-T ยังติดตั้งอาวุธรองอย่างปืนกลหนัก สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร และปืนกล เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร สำหรับป้องกันตัวจากทหารราบและเป้าหมายระยะใกล้ ระบบป้องกันภัยทางอากาศช่วยให้สามารถต่อต้านเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินข้าศึกได้ระดับหนึ่ง ห้องควบคุมภายในรถถังถูกออกแบบเพื่อความสะดวกสบายของพลรถถัง ลดความเหนื่อยล้าในภารกิจยาวนาน พร้อมระบบตรวจสอบสถานะรถแบบเรียลไทม์ ช่วยทีมซ่อมบำรุงทำงานได้อย่างรวดเร็วเมื่อเกิดความเสียหาย ระบบนำทาง จี พี เอส และระบบสื่อสารดิจิทัลของ T แปดสิบสี่ Oplot-T ช่วยให้ประสานงานกับหน่วยรบอื่นได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ระบบควบคุมและแสดงผลใช้งานง่าย เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้อาวุธและการเคลื่อนที่ ความทันสมัยของเทคโนโลยีทำให้ T แปดสิบสี่ Oplot-T เหมาะกับการรบในเมืองภูเขาและพื้นที่เปิดกว้าง ประเทศไทยที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถทางการทหารและเสริมความมั่นคง เหมาะกับการนำรถถัง T แปดสิบสี่ Oplot-T มาใช้เพราะมีสมรรถนะสูงระบบป้องกันครบถ้วนและสามารถบำรุงรักษาได้ง่ายระบบโมดูลาร์ช่วยให้ปรับแต่งและอัปเกรดได้ตามเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว ทำให้รถถังรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่สำคัญสำหรับกองทัพไทยในยุคปัจจุบัน เทคโนโลยีของ T แปดสิบสี่ Oplot-T ยังสะท้อนถึงนวัตกรรมทางทหารของยูเครนที่ก้าวหน้า ด้วยระบบป้องกันภัยอัตโนมัติที่สกัดกั้นภัยคุกคามได้หลากหลาย เช่นระบบ Active Protection System ที่ยิงสกัดขีปนาวุธและกระสุนที่ใกล้เข้ามา ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับพลรถถังและยืดอายุการใช้งานของรถถัง สมรรถนะความเร็วและความคล่องตัวของรถถังทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งในสนามรบที่มีสภาพภูมิประเทศหลากหลาย เช่นป่าภูเขาและพื้นที่ลุ่มน้ำรวมถึงการรบในเขตเมืองที่ต้องการความคล่องตัวและการตอบสนองอย่างรวดเร็ว เครื่องยนต์ดีเซลที่มีกำลังสูงยังช่วยให้ประหยัดน้ำมันและเพิ่มระยะทางวิ่งในสนามรบ ระบบอาวุธและเทคโนโลยีควบคุมการยิงทำให้ T แปดสิบสี่ Oplot-T สามารถยิงเป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน อีกทั้งยังมีระบบป้องกันอัตโนมัติที่ช่วยให้ปลอดภัยจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธและอาวุธสมัยใหม่ต่างๆ ความทนทานของเกราะและระบบป้องกันช่วยให้รถถังรุ่นนี้สามารถรบในสภาพแวดล้อมที่มีความเสี่ยงสูง รวมถึงการใช้งานในสถานการณ์ที่มีการโจมตีด้วยอาวุธหนัก ระบบควบคุมที่ทันสมัยและการสื่อสารที่รวดเร็วช่วยให้สามารถวางแผนและปฏิบัติการในยุทธวิธีต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้รถถัง T แปดสิบสี่ Oplot-T เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับกองทัพที่ต้องการความทันสมัยและประสิทธิภาพสูงในยุคปัจจุบันและอนาคต ความพร้อมใช้งานและการสนับสนุนด้านชิ้นส่วนจากผู้ผลิตช่วยให้การบำรุงรักษาง่ายและรวดเร็ว ทำให้มั่นใจได้ว่ารถถังจะพร้อมใช้งานตลอดเวลา ในด้านยุทธศาสตร์รถถัง T แปดสิบสี่ Oplot-T เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยเสริมความมั่นคงและสร้างความได้เปรียบในการรบ ทำให้ประเทศไทยมีความพร้อมในการรับมือกับภัยคุกคามในภูมิภาค ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและสมรรถนะที่เหนือกว่า รถถังรุ่นนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันประเทศและเสริมแกร่งกองทัพไทยให้แข็งแกร่งในทุกสถานการณ์ ขีดขีดขีด